ข่าวดี
แต่งงานนิดนึงเป็นไงบ้าง
ครับ ดีครับ รู้งี้แต่ตั้งแต่สี่ขวบแล้ว
โอ้ย
เร็วไปไหมคะสิ
มันดียังไงคะพี่น้ำคะ
เออ
ไม่เหงานะครับ แล้วก็คือมีมีคนได้อยู่เป็นเพื่อนด้วยตลอดเวลา แล้วก็ไม่รู้สิ ผมเองผมผมเองผมก็ชอบอยู่บ้านนะ พออยู่บ้านแล้วมีเพื่อนอยู่บ้านด้วยก็ดี
จะบอกว่าทำให้ติดบ้านมากขึ้นว่างั้นเถอะ
ด้วยครับ ช่วยแล้วคือเขาอะติดเราเลยทำให้เราไปไหนไม่ได้ <laughs> เราก็ติดเขาด้วย เราก็ติดเขาด้วยไงเราเลยไปไหนไม่ได้ไง
ตอนนี้ยิ่งติดหนักเลยหรือเปล่า เพราะว่าเห็นว่ากำลังจะมีสมาชิกที่สามเพิ่มขึ้นมาแล้ว
ครับกำลังจะมีสมาชิกเพิ่มครับ
อืม
ก็แต่ว่ายังไม่รู้ว่าอายุครรภ์แค่ไหนนะครับ
ค่ะ
ต้องไปตรวจละเอียดอีกทีหนึ่งแต่สำหรับตอนนี้เราตรวจของเราเองคร่าวๆจากการที่ใช้วิธีการนับ
แต่ อืม
ของเราแล้วก็ใช้วิธีการตรวจแบบจากที่บ้านนะครับ
อืม
ก็แต่เรายังไม่รู้รายละเอียดว่ายังไง
อันนี้คือ
ตอนแรกตื่นเต้นแต่ตอนนี้มันก็มันความตื่นเต้นมันลดลงไปแล้วมาอยู่ในช่วงของการที่เราจะต้องมาศึกษาดูว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงสำหรับการที่ทำหน้าที่เป็นคุณพ่อ ตัวเขาเองก็ต้องเตรียมตัวหาอะไรมาอ่าน เพื่อจะเตรียมตัวตัวเองว่าเป็นคุณแม่ต้องดูแลอะไรยังไงซะมากกว่า
มีการประคบประหงมแฟนมากขึ้นไหม
คงเป็นเรื่องอาหารการกินซะมากกว่าครับเอออาหารเนี่ยคือถ้าเรากินให้มันครบทุกหมู่ ซึ่งปกติเราเองเนี่ยจะกินกันแบบอยากกินอะไรอ่ะเดี๋ยวไม่กินกันแต่คือว่าเดี๋ยวนี้เราต้องแบบวางแผนกันสักนิดนึงว่าเออกินอะไรที่มันมีประโยชน์ต่อตัวเขาเองแล้วเพื่อที่จะส่งผลไปถึงลูกด้วย
พอจะเดาคร่าวๆได้หรือยังคะว่าอายุครรภ์สักประมาณกี่เดือนแล้ว
น่าจะประมาณสักเดือนกว่าสองเดือนสองเดือนอะไรประมาณ
เริ่มมีอาการแพ้หรือยังอะ
นิดนิดเนี่ยเดี๋ยวนี้คือแพ้แต่เขากินเก่งอ่ะ
อืม
กินเก่งถือว่าแพ้ไหม
อืม
ไม่รู้สิแต่ว่ากินเก่งขึ้นนะ
เขากินเปรี้ยวหรือว่าอะไร
เขาชอบกินกินหลายอย่างอ่ะกินเยอะอะ
หลายคนบอก หลายคนบอกว่าพี่น้ำมาแรง
อะไรฮะ
มาแรง แรงมากแรงแรงมาก
น้ำมันแรง แรงตั้งแต่ปีที่แล้ว
แล้วมีแพ้แฟน ข้ามปีเลย
แรงไม่อยู่ครับก็ไม่ช่วยไม่ได้ก็มันแข็งแรงอ่ะครับผม
น้ำรู้สึกแพ้อะไรไหมครับ
ไม่รู้สึกแพ้อะไรฮะรู้สึกปกติธรรมดา
อย่างบางทีจะมีบางคนที่เหมือนเหม็นสามีอะไรอย่างเงี้ยเขามีบ้างไหม
เหม็นเหม็นสามี
เออแบบว่า
เออ เขาใกล้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เขา เขาไม่พูดอะผมไม่รู้เหมือนกันแต่เขาก็ปกติดีนะไม่มีอะไรแต่แค่จะกินเก่งซะมากกว่า
มีอยากกินอะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แปลกอะครับเขากินเขาแต่แต่จะกินถ้าถ้าถ้าถามไปแล้วจะทานเยอะขึ้นซะมากกว่า
อย่างนี้คุณพ่อคุณแม่ทั้งฝ่ายน้ำแล้วก็ฝ่ายหญิงดีใจกันขนาดไหนจะมีหลานแล้ว
เขาก็ดีใจครับดีใจแต่ก็ ก็รอให้เราตรวจดูว่าอายุครรภ์ตอนนี้เท่าไหร่อะไรยังไงแล้วเดี๋ยวเราค่อยโทรไปแจ้งข่าวดีทีว่าอายุประมาณเท่าไหร่ก็ได้เตรียมตัวกันด้วย
ค่ะ พี่น้ำ
หลังจากนี้จะมีการ
หาหมอเมื่อไหร่
จะมีการไปพบคุณหมอเมื่อไหร่ยังไงบ้าง
ก็เร็วๆนี้เดี๋ยวถ้าวันนี้เสร็จเร็วก็ไม่แน่อาจจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ว่าง
อืมพี่น้ำคะกลัวกลัวคนจะมองไหมคะว่าไอ้แต่งไม่เท่าไหร่ก็แบบมีลูกซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยกลัวคนจะมองว่าแบบเอ้ย
อืมอย่าง มันมีกระแสตั้งแต่แบบก่อนแต่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
ท้องก่อนอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อืมก็แล้วแต่ก็เหมือนที่บอกนะมันก็แล้วแต่
ที่ มีกระแส
อืม
อิสระทางความคิดซะมากกว่าว่าจะคิดอะไรกันยังไงแต่ตอนนี้ก็มีข่าวดีมาแจ้งก็ก็แจ้งข่าวดีแล้วกัน
อืมโอเค
ค่ะ
ได้หมดนะจริงๆแล้วได้หมดสำหรับผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ก็ก็โอเคแล้วผมก็ดีใจหมด
อืม
ยังเลยเรายังไม่รู้เลยว่าว่าจะออกมาเป็นผู้หญิงผู้ชายเราก็เลยยังไม่ได้ดูชื่ออะไรเลย หรือจะตั้ง เดี๋ยวพอบางคนตั้งให้แล้วพ่อแม่ตั้งให้ก็ไปเปลี่ยนอะไรก็ไม่รู้
เออแล้วอย่างนี้เราเองก็เล่นละครด้วยอะไรอย่างนี้จะมีเวลาดูแลมากน้อยแค่ไหนเอ่ยดูแลภรรยา
ก็ ก็ตอนนี้ก็คือถ้าเสร็จจากงานปุ๊บผมก็จะรีบกลับมาซึ่งบางครั้งก็อาจจะไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยรีบกลับมาบ้านนะครับเพราะว่า เพราะปกติเขาจะอยู่บ้านคนเดียวหรือไม่งั้นนะพี่สาวผมเนี่ยเราจะอยู่กันในบ้านผมมีสามคนมีผมพี่สาวผมแล้วก็มินตรา
อืม
ซึ่งพี่สาวผมกว่าจะกลับเนี่ยเขาเรียนปริญญาโทด้วยทำงานด้วยก็เลยแบบจะกลับดึกเขาจะอยู่คนเดียวบ้างถ้าวันไหนที่สามารถพาไปด้วยกันได้ก็จะไปแต่ถ้าวันไหนที่ไม่สามารถไม่สะดวกอะไรเงี้ยก็จะให้เขาอยู่บ้านแต่เราก็ซื้อของเนี่ยตุนตุนตุนให้เขาไว้ที่บ้านก่อนเพื่อที่เขาจะไม่ต้องแบบว่าออกไปหาที่ไหนหิวก็สามารถทานได้เลยเขาก็จะทำงานบ้านก็แก๊กก็แก๊กของเขาไป
อืม
ตอนนี้ก็คือน้องมินตาก็คือเลิกรับงานไปช่วง
อืม
ครับ
หนึ่งเลย
ครับผมก็อยู่ที่บ้านแม่บ้าน
อืม
คือเรากะจะให้เขาแบบเลิกรับงานจนคลอดน้องหรืออะไรอย่างนี้เลยไหมคะ
เออ
ครับ
อืมดูแลเต็มที่
เลี้ยง
ครับ
เลี้ยงเลี้ยงเต็มที่เลยใช่ไหมคะพี่น้ำคะ
ครับ
<laughs> อย่างนี้พี่น้ำมีกำหนดไว้ไหมว่าเออรับงานละครกี่เรื่อง limit อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืมตอนนี้ก็คงยังยังสามารถรับได้ได้ได้ปกตินะครับแต่ว่าในช่วงที่เวลาที่ถ้าเขา สามารถไม่สามารถจะช่วยตัวเองได้หรืออะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็อาจจะดูอีกทีว่ายังไงแต่ตอนนี้เขายังสามารถที่จะทำนู่นนี่ได้เบาๆ แต่คือก็ไม่ได้ให้เขาทำงานหนักอะไรแล้วนะเพราะว่าปกติอยู่ที่บ้านเขาจะมีหน้าที่เขาก็ ซักผ้าล้างจานอะไรปกติอย่างเงี้ยแต่คือผ้าบางทีซักแล้วเนี่ยผมก็เป็นคน ยกออกมาตากเองอะไรเงี้ยซึ่งถ้าผมไม่อยู่ผมก็บอกว่าไม่ต้องซักหรือว่า
อืมอืมอืม อืม
ก็ซักทีละน้อยๆซะมากกว่าอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เรียกว่าลูกเพิ่มโชคไหมคะ เพราะว่าเป็นพระเอกติดต่อกันสองเรื่องเลยคน
จริงๆผมก็ฮอตมาก่อนที่เขาจะมีเขาแล้วนะ
โอเค พี่น้ำฟินแล้วพี่น้ำฟินแล้ว
ว่า พูดพูดแล้วเขิน ครับก็ไม่รู้สิผมว่า มันอย่างหนึ่งก็ทางใจอ่ะผมเองผมถ้าสำหรับผมเองถ้ามีมันมันก็ช่วยอย่างหนึ่งคือเรื่องทางใจผมผมก็ได้มีจุดมุ่งหมายว่าผมจะทำเพื่อใครทำเพื่อเพื่ออะไร ก็จะทำให้ผมมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นแล้วก็ตั้งใจมากขึ้นผมว่าเรื่องนี้มันก็จะส่งผลเองสำหรับเรื่องงานนะเพราะถ้าเราตั้งใจทำงานเดี๋ยวต่อต่อไปมันก็ส่งผลดีเอง
อืม
ซะมากกว่า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ